ค่ะพี่น้องคะสำหรับเสียงวิหคนะคะ มื้อคืนที่ผ่านมาค่ะทำการแสดงอยู่ที่เกาะมหาราชนะคะ สะพานเทพสุดาฝั่งหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องคะ ได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับ FC แถวกาฬสินธุ์อาญะพี่น้อง คนเยอะมากสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ให้การต้อนรับกับคณะหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เป็นอีหยังที่อบอุ่นมากๆค่ะพี่น้องสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ แล้วสิ่งที่เฮาสินำเสนอมื้อนี้พี่น้อง เป็นความฮักความแพง เป็นการแสดงออกถึง หัวหน้าผู้นำองค์กรบอสนกพงศกรพี่น้องคะซึ่งเพิ่นได้ ลงไป ทักทายกับแฟนคลับ FC ถึงข้างล่างเลยพี่น้อง โดดลงจาก เวทีเพื่อไปพบปะกับแฟนคลับ FC เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆค่ะสำหรับบอสนกพงศกรพี่น้องคะแล้วสิ่งที่เฮาอยากนำมาเสนอมื้อนี้อยากให้พี่น้องได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของบอสนกพงศกร ซึ่งเพิ่นได้ลงไปพบปะกับแฟนคลับ FC คือเป็นความ เห็นแล้วคือชื่นใจมากๆ การที่บอสนกพงศกร เพิ่นเป็นคนที่ง่ายๆพี่น้องแล้วก็ให้ใจกับแฟนคลับ FC เป็นคนที่ ใส่ใจทุกรายละเอียดสำหรับแฟนคลับ FC พี่น้อง ไม่แปลกเลยที่ ทำไมนะคะ คนถึงรักบอสนกพงศกร พี่น้องมาเบิ่งความน่ารักของบอสนกพงศกรที่เพิ่นได้ลงจากเวทีเพื่อไปพบปะกับแม่ๆข้างล่างพี่น้อง
กับการมีความฮักเขาหมอฮักกับการเท ชีเรา ที่คำว่าแพ้เป็นหน้าที่เขา หน้าที่ยกเราอายสิเป็น เอง คนเมามีสิทธิ์มันไหม คนเมาก็มีหัวใจเดินลา คนเมาหักเจ้าได้ไหม ที่มีบ่น้องมาสนา ที่เล่ามันหาจริงเด้อลา เจ้าสิฮู้บ่ คนเมามีสิทธิ์มันไหมจ๊ะ หรือได้แต่เมากับนั่งเหงา ก็สอ ต้องใช้กี่แอลกอฮอล์จังสิเศร้าหา สวงเมาอายกับบ่เศร้าหักโอ้ยสร้างบ่เศร้าตายลง มองนี่ มันชักลงอีก ดอกซองเจ้า มานานหลายปี แต่เจ้าก็เลือกเขา
ค่ะพี่น้อง นี่คือบางช่วงบางตอนที่บอสนกพงศกรได้ลงไปหาพบปะกับแฟนคลับ FC ด้านล่างพี่น้อง เบิ่งแล้วชื่นใจบ่ค่ะพี่น้องคะเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจมากๆค่ะสำหรับผู้นำองค์กรผู้บ่ถือตนถือโตค่ะบอสนกพงศกรนะคะ ขอบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้นะคะ ทุ่มแรงกายแรงใจกับสิ่งที่ตนเองรักนะคะ แล้วเพิ่นเป็นอีหยังที่แบบว่า การที่เป็นผู้นำองค์กรพี่น้องบ่แม่นเฉพาะว่ามีเงินแล้วสิเป็นได้เด้พี่น้อง ต้องใจต้องมาอันดับหนึ่งคือใจแล้วก็ความฮักที่เฮามีต่อแฟนคลับ FC ถ้าเป็นการแสดงที่แบบแค่การแสดงเฮ็ดแล้วก็แล้วนี่มันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำพี่น้องคะเพราะว่าการที่เฮาต้องให้ใจแฟนคลับ FC นี่เฮาต้องออกจากข้างในหัวใจ ซึ่งบอสนกพงศกรขอบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้นะคะบ่ว่าสิเป็น ด้านบนเวทีหรือข้างล่าง เพิ่นก็สิเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดของแม่ๆแฟนคลับ FC ค่ะ บ่แปลกพี่น้องคะที่แม่ๆรักผู้ชายคนนี้ แล้วการที่เป็นผู้นำ ไม่แปลกที่น้องๆในองค์กรถึงได้ฮักเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเป็นคนง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย ให้ใจกับทุกคน นะคะ เป็นคนพลังบวก เป็นคนที่มีความคิด เป็นพลังบวกตลอดค่ะสำหรับบอสนกพงศกรนะคะ แล้วสิ่งที่ตามมานั่นก็คือได้รับความฮักความแพงจากทุกๆคนนะคะ ให้สิ่งใดไปสิ่งนั้นก็กลับมาหาเฮาอันนี้มันเป็น สัจธรรมของมนุษย์อยู่แล้วพี่น้องคะที่ ทำดีคิดดีทำดีสิ่งที่ดีก็ตามมาคำนี้ใช้ได้ตลอดนะคะพี่น้องคะแล้วสิ่งที่เฮาเห็นได้จากการกระทำของบอสนกพงศกรนะคะ หรือทุกๆคนในองค์กรนะคะ ซึ่ง สิ่งที่เฮาเห็นก็คือเพิ่นอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่นะคะ ของค่ำคืนที่ผ่านมา เสียงวิหคนะคะ ไปทำการแสดงอยู่ที่หนองกรุงศรีนั่นแหละพี่น้อง แสดงจนสอดแจ้งถึงตี 5:30พี่น้อง ยันตี 5 ครึ่งค่ะ แล้วงานนี้นะคะบอกเลยว่าบอสนกพงศกรนะคะ ได้รับการต้อนรับจากแม่ๆแบบอบอุ่นมากๆค่ะ ช่วงนี้บ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสนะคะ คือคนแน่นคนเต็มทุกหม่องค่ะสำหรับเสียงวิหคนะคะค่ะ ถือว่าเป็นปีทองของเสียงวิหคค่ะ ที่ได้สมกับเพิ่นทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ งานนี้ปีนี้คือปีที่ 5นี่ อีหยังก็คืออลังการงานสร้างมากๆสำหรับเสียงวิหคพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นแสง สี เสียง หรือว่าเวทีที่ทำการแสดงพี่น้อง คือใหญ่มากๆสำหรับปีนี้นะคะ แล้วสิ่งที่ยายสิได้ไปเห็นเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นได้เอาลงพี่น้อง เป็นภาพที่เพิ่นกำลังเก็บฉากเวทีพี่น้อง เวทีของเสียงวิหคปีนี้คืออลังการมากๆค่ะ โอ้โห ใหญ่แฮงค่ะ เป็นอีหยังที่สุดยอดแฮงค่ะสำหรับเสียงวิหคนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC นะคะ ติดตามนะคะ หมอลำเสียงวิหคค่ะ ให้ฮักให้แพงเพิ่นให้สมให้การที่เฮาไปเบิงหมอลำเนี่ยเฮาต้องไปเสพความสุขจากการหน้าเวทีที่เพิ่นทำการแสดงให้เฮาได้เบิงนะคะทุกงานทุกเวทีมีอีหยังที่ดีๆ ออกมาให้เฮาได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีงามกลับบ้านนะคะ แล้วขอฝากว่าสำหรับเสียงวิหคในฤดูกาลนี้บ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องคะฝากพลังรักของเสียงวิหคนะคะ ติดตามเสียงวิหคไปจังสีตลอดไปเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ